มาชมงานคืนส่งวันนี้ครับผม ชุดนี้จะเป็นผีเสื้อบ่วง สี่จุดห้า นิ้ว จำนวน สิบห้า หลัก ใช้ตีได้ทางได้ เล่นนกเล่นไก่ได้ ส่วนชุดนี้จะเป็นบ่วง เจ็ด นิ้ว ใช้สำหรับตีโดยตรงที่เน้นรัดคอ นี่ก็บ่วง เจ็ด นิ้ว ใช้สำหรับตี ครับผมรายละเอียดก็จะประมาณนี้ มาดูบ่วงเดี่ยวกันครับ ชุดนี้จะเป็น สามสิบเอ็ด หลัก บ่วง สี่จุดห้า ใช้ตีได้ทางได้ ดักนกไก่ได้หมด บ่วงเดี่ยวทั้งหมดนี้เป็นบ่วง สี่จุดห้า หมดครับผม จำนวนหลักก็ตามแต่ลูกค้าสั่งสั่งเข้ามา ท่านใดที่สนใจก็ โทรเข้ามาสอบถามดูได้ครับผม เบอร์โทรผมขึ้นไว้หน้าจอให้ครับผม อันนี้งานตามคิวครับผม งานตามคิว ถ้าท่านไหนที่สนใจคืนใหญ่ๆอย่างนี้ ก็ทักมาคุยได้ครับผม <coughs> ชุดนี้จำนวน สิบห้า หลักนะครับ สิบห้า หลักบ่วงเจ็ดนิ้วจะล้อมไก่ได้พอดี หลักยาว สิบ นิ้ว เอ็นเบอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนเอ็นจะไม่ใช่สีดำนะครับ เป็นสีน้ำตาลอมดำ หลักเป็นสแตนเลสหมดนะครับ ในนี้เป็นงานหลักสแตนเลสหมด ส่วนราคาก็ขึ้นอยู่กับจำนวนหลักนะครับผม และจำนวนบ่วงที่เรา ต้องการเล็กใหญ่แค่ไหน อย่างชุดนี้ สิบห้า หลักนะครับผม ราคา ห้าร้อยห้าสิบเก้า บาทรวมส่ง เป็นผีเสื้อบ่วงเล็ก บ่วง สี่จุดห้า ใช้ตีได้ใช้ทางได้ นะครับผมท่านใดสนใจก็ โทรเข้ามาคุยตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปชมภาพนิ่งกันครับผม ส่วนรายละเอียด จะมีภาพที่เก็บไว้อยู่แล้วครับผมรายละเอียดที่ยังไม่เข้ารังเก็บไม่อะไร ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม งานขึ้นค่ายพรานหนุ่มน้อยครับผม